Part ต่อไป <coughs> เป็นเรื่องการเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์ อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย ลองดู เวลาเขียนให้ดูแบบนี้ ตัว U ข้างบนถือว่าเป็น universe คือกรอบข้างนอกสุดเขียนไว้เลย มีหนึ่งถึงสิบ คราวนี้เวลาเขียนให้เริ่มจากเขียนตัวที่ซ้ำกันก่อน A กับ B มีใครซ้ำกันไหม ถ้าไม่มีให้แยกตัวไปเลย แบบนี้ ปึ๊บ อย่างนี้เลยวงกลม A มีใครบ้าง นี่คือไม่ซ้ำนะ มีสอง มีสี่ มีหก วงกลม B มีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีเก้า ส่วนที่เหลือที่ไม่มีใน A B ให้เขียนอยู่ข้างนอก ใครไม่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่มีเจ็ด และไม่มีแปด และไม่มีสิบ โอเคไหม ลองดูต่อไป เหมือนเดิม Universe เป็นจำนวนนับเลย โอ้โห เพียบเลย A กับ B มีซ้ำไหม มี อ่า เวลามีซ้ำกัน ให้เขียนวงกลมที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ แต่เวลาเขียนให้มันอมกันไว้เยอะๆหน่อยนะ จะได้เขียนตรงกลางได้เยอะ อ่า เป็น A กับ B A มีอะไรซ้ำบ้าง A มีหนึ่งถึงสิบ ส่วน B เป็น โอ้ ไม่ใช่ เพราะว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า B อยู่ใน A เลยถูกไหม B ทั้งก้อนมันอยู่ใน A เลย งั้นเขียนให้หน่อย เขียนอย่างงี้ ถูกป่ะ เพราะว่า B มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ซึ่งไอ้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า A มันก็มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นอกจากนั้น A ยังมี สอง สี่ หก แปด และ สิบ เห็นป่ะ ซึ่ง A มี หนึ่งถึงสิบ ตามที่มันเขียนเลยนะ ส่วนนอกจากนั้นตัว สิบเอ็ด เป็นต้นไป จนถึง infinity อยู่ข้างนอก เห็นไหม สามมีสามวง <coughs> ดูมันมีเลขหนึ่งซ้ำแน่ มีสามซ้ำแน่ ถูกป่ะ และซ้ำสามตัวด้วย เวลามีสามวงก็เขียนสามวงให้มันอมกันเอาไว้ อย่างนี้ เป็นวง A วง B วง C ดูมีใครซ้ำกันครบมั่ง มีเลขหนึ่งแน่นอน ถ้าซ้ำครบสามเขียนตรงกลางเลย เลขสามแน่นอนถูกไหม มีสามตัวนี้ซ้ำ มีใครซ้ำอีก หนึ่งถึงสิบ กับเลขคี่ เพราะฉะนั้น B กับ C ยังมีซ้ำคือเลขห้า ถูกป่ะ ที่เหลือ เจ็ด เก้า ก็อยู่กับ A ถูกไหม อ๋อ แต่ A ก็มีอันนี้ด้วยนี่นะ โอเค งั้นถอยก่อน แสดงว่าไอ้ตัวที่ซ้ำสามตัวมันมีห้าด้วยอีกตัวหนึ่ง โอเคป่ะ แต่ถ้าเราดูดีนะ แล้วเจ็ดกับเก้าก็อยู่นี่ ซึ่ง A อยู่มีใครอยู่อีกเป็น สอง สี่ หก แปด อ่ะ จบแล้ว จริงๆแล้วรูปนี้เนี่ยมันควรจะเขียนแบบนี้ เดี๋ยวเขียนดูอีกแบบหนึ่งแล้วกัน เขียนแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าวงกลมเวลามันไม่มีสมาชิกข้างนอก เขียนอย่างนี้ก็ได้ อืม ซ้อนกันอย่างนี้เลย วงกลมในสุดเป็นวงกลม C ที่มีหนึ่ง สาม ห้าอยู่เห็นไหม เป็นวงกลม C วงกลมต่อไปเป็น B มีเจ็ดกับเก้าอยู่ แล้วก็วงกลมข้างนอกมีสอง สี่ หก แปดเป็นวงกลม A นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บทั้งหมดซ้อนกันอยู่ใน A คนเดียว ข้อต่อไป มีสามวงอีกแล้ว อ่ะแต่คราวนี้เป็นวงที่ไม่ได้อยู่ใน A คนเดียวนะต่างคนต่างอยู่ เขียนกัน A ใหญ่สุด และ อ่าโอเค อันนี้ A ใหญ่สุดแล้วก็ B กับ C อยู่ใน A แน่นอนถูกไหม และ B กับ C ซ้ำกันบางตัว อันนี้ B อันนี้ C อ่ะ มาไล่เขียนกัน ไล่เขียนจากข้างในก่อนใครซ้ำกันบ้างเลขห้าซ้ำกันเห็นป่ะเลขห้าซ้ำกันระหว่าง B กับ C ตัวที่ไม่ซ้ำมีหนึ่ง สาม สอง หกส่วนที่เหลืออยู่ใน A มีใครบ้างหนึ่ง สอง สามมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีเก้าและมีสิบ โอเคไหม เดี๋ยววงตัวชื่อไว้ก่อนไอ้ B กับ C เป็นชื่อนะไม่ใช่สมาชิกเป็นชื่อของเซต อ่าคราวนี้สมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ในเซต B มีอะไรบ้างอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B แปลว่าเอาเฉพาะวง A แต่ไม่เอาวง B ข้อนี้ตอบ A อันที่สอง ไม่อยู่ใน A และไม่อยู่ใน B แปลว่ามันต้องอยู่ข้างนอกก็คือ D กับ E อย่างนี้ ตัวที่อยู่ทั้ง A ทั้ง B แปลว่าตัวอยู่ตัวที่มันทับกันก็คือ X Y Z โอเคไหมนี่คือวิธีการดูสมาชิกมีแค่นี้เอง